สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับหนุ่มฉลองส่งท้ายปีขับเก๋งชนเกาะกลางพลิกคว่ำดับสยองเพื่อนสาหัสนะครับ หนุ่มวัย 23 ปีเพิ่งฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับและเรียนจบกับเพื่อนๆที่ผับชื่อดังกลางเมืองอุดร หลัง ผับเลิกชวนกันไปดื่มต่อฉลองต่อที่บ้านเพื่อน ระหว่างขับรถเก๋งผ่านทางโค้งด้วยความเร็ว ล้อหน้าขวาปีนขอบเกาะกลางถนนจนรถเหินทะยานขึ้นไปบนเกาะกลางชนต้นไม้และเสาไฟฟ้า พลิกคว่ำพังยับเยินจนรถหงายท้องชี้ฟ้า เสียชีวิตคาที่1รายบาดเจ็บสาหัส1รายนะครับ เมื่อเวลา 01:15 น.นะครับวันที่30 ธันวาคม 258 ร้อยตำรวจเอกอลงกรณ์ภูขามะ ร้อยเวรคดีจราจรสภ.เมืองอุดรธานีรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนเกาะกลางถนนบริเวณทางโค้งผ่านหนองหินหน้าแขวงการทางอุดรธานีถนนอุดรธานีหนองบัวลำพูตำบลนาดี มีผู้เสียชีวิตติดคาซากรถ1รายและอีก1รายอาการสาหัสจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบและพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลอุดรธานีมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถานและกำลังจำนวนหนึ่ง รุดไปตรวจสอบชันสูตรพลิกศพ ที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งเลยสี่แยกสนามบินนานาชาติอุดรธานี ไปประมาณ1 กิโลเมตรที่บนเกาะกลางมีต้นไม้และเสาไฟฟ้าส่องสว่างหักโค่นส่วนบน ไหลทางพบรถยนต์เก๋งนิสสันสีขาวทะเบียนกไก่เรือ2957อุดรธานีพลิกคว่ำพังยับเยินทั้งคัน อยู่ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า เจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องดับเพลิง ฉุกเฉินมาเตรียมไว้หลังมีน้ำมันรั่วไหลออกมาพร้อมกันเพลิงลุกไหม้ ตรวจสอบภายในรถพบว่ามีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสที่บริเวณเบาะคนขับ ทราบชื่อต่อมาคือนายนิติพัฒน์ ภูศรีฤทธิ์อายุ 23 ปีชาวตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนขับและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอุดรธานี ส่วนที่บริเวณในตัวรถพบผู้เสียชีวิต อยู่ในสภาพแขนหักขาหักศีรษะแตกทราบชื่อต่อมาคือนายจิรศักดิ์จันทสิทธิ์อายุ 23 ปี สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตได้ขับรถยนต์เก๋งไปเที่ยวผับแห่งหนึ่ง ข้างชมรมบาสเกตบอลอุดรธานี เยื้องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถนน ศรีชมชื่นตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยเป็นการเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าและ ฉลองการเรียนจบของกลุ่มเพื่อนๆกระทั่งผับเลิกได้พากัน ชวนไปดื่มกินต่อที่บ้านเพื่อนแถวชานเมืองครับเยื้องห้างสรรพสินค้าโลตัสนาดีและมีพยานเห็นรถคันที่เกิดเหตุขับออกจากบริเวณหน้าผับด้วยความเร็ววิ่งผ่านหน้าทางเข้าสนามบิน และเลี้ยวซ้ายไปขึ้นไปบนถนนอุดรธานี หนองบัวลำพูเข้าทางโค้งและรถเสียหลักชนเกาะกลางถนน จนลอยไปชนต้นไม้พลิกคว่ำ เสียงดังสนั่นจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ มาแล้วนะครับ คว่ำแล้วครับ